สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎค่ะความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ คุณได้ดาวศุกร์นะคะ ได้ดาวศุกร์มาเล็งรักเป็นเทวีโชค แต่ดาวศุกร์ภพนี้ก็เป็นตำแหน่งพินทุบาทเช่นกันนะคะ ชาวกรกฎเนี่ยช่วงนี้ชาวโสดนะคะ จะมีคนมาชอบพอนะคะ เอ่อ เป็นเสน่ห์นิยมนะคะ จะมีโชคกับต่างเพศได้ อาจจะได้ของถูกใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแทนคำพูดนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ดาวศุกร์จะไปอยู่ร่วมกับเสาร์นะคะ แล้วก็ไปสถิตภพมรณะอีกนะคะ ก็ ดาวเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ บางครั้งบางคราวอาจจะมีในเรื่องของการผิดใจกันนะคะ หรือถ้าเรื่องใหญ่กว่านั้นมันก็ การพลัดพรากการห่างเหินต่อกันนะคะ ส่วน คู่รักครอบครัวช่วงนี้ค่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวุ่นวายวายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน เรื่องของบ้าน เรื่องของ ต่างๆนานานะคะ เรื่องของบ้าน คู่รักครอบครัวอาจจะได้ของมีค่ากับคู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ได้ของขวัญจากคู่ด้วยก็มีนะคะ ได้โชคกับคู่ก็มีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎ จังหวะนี้ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คู่รักครอบครัว มีในเรื่องของการจัดการ คุณอาจจะมีความคิดไอเดียนะคะทำบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่ได้ หรือซื้อของ หรือความคิดของคุณอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ คุณอยากจะซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ อารมณ์ประมาณนั้น หรือคู่รักครอบครัวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า อืม อยากมีเวลาหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านมากขึ้น หรือมีเวลาไปเที่ยวร่วมกัน ไปพักผ่อนร่วมกัน อารมณ์ประมาณนั้นได้ และบางท่านก็จะมีโชคกับคู่ด้วยนะ นะคะ ตรงนี้โชคจากคู่ ได้ของขวัญ ของถูกใจ ของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้ แล้วมันเป็นการเซอร์ไพรส์ได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คู่รักครอบครัว ใครรอ ใครอยากจะได้อะไรอยู่ในใจอ่ะ เอาง่ายๆก็คือ คุณอาจจะได้เซอร์ไพรส์จากคู่นะคะ หรือคุณจะได้รับแรงสนับสนุนแรงส่งเสริมจากคู่ได้ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรหรือสิ่งที่คุณทำมานะคะ งานตรงนี้นะคะ งานธุรกิจที่คุณทำมาเนี่ย คุณก็อาจจะได้แรงสนับสนุนแรงส่งเสริมนะคะ กับคู่ การร่วมกันทำอะไรกับคู่ก็น่าจะมีโอกาสความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหานะคะต่างๆนานาภายในครอบครัวบางครั้งบางคราวคุณก็อาจจะรู้สึกว่าต้องพยายามอดทนอดกลั้นนะคะบางทีอ่ะบางเรื่องบางราวภายในครอบครัวมันก็น่าจะมี อะไรบ้างแหละนะคะลิ้นกับฟันบ้างภายในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยังมองในมุมว่าก็ยังมองในมุมว่าอืมถ้าจะมีอะไรมันก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายช่วงนี้ของกรกฎนะคะของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นกรกฎอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะการแบบว่า อืมอยากจะเดินทางไหม นะคะอยากจะเดินทางเที่ยวอยากจะอะไรอย่างนั้นอะนะคะเอออย่างเช่นที่บอกไปแล้วถ้าใครต้องการเที่ยวต้องการเดินทางไปพักผ่อนนะคะก็หมายถึงคุณจะต้องเร่งสะสางงานเร่งเคลียร์งานเลยค่ะนะคะในช่วงนี้ด้วยงานอาจจะมีปัญหาอะไรที่คุณต้องแก้ไข นะคะส่วน นอกนั้นนะคะความสุขมาโอกาสมาโชคมาคู่รักครอบครัวนะคะโชคมางานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆคุณที่คุณอยากจะเริ่มอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบุกเบิกอะไรใหม่ๆโอกาสมันมานะคะโอกาสมันมาตรงนี้ถึงแม้ว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางสักทีเดียวชาวกรกฎบางท่านรอคอยข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะคะ อ่าเท่าที่เห็นบางท่านรอคอยการสนับสนุนบางท่านรอคอยข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่อันเนี้ยนะคะมีด้วยเท่าที่เห็นนะ นะคะส่วนช่วงนี้ปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าจะเป็นอะไรมันก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินบ้างนะคะบางครอบครัวก็การเงินบ้างเพราะจะต้องมีค่าใช้จ่ายปลายปีค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่อีกโอ้นะคะค่าใช้จ่ายการเดินทางอีกนะคะบางท่านก็มีปัญหาการเงิน เออที่ว่าต้องเรามองว่าคุณไม่ได้เชิงประคับประคองแต่หมายถึงว่า หมายถึงว่า มันก็ต้องผ่านพ้นไปได้นะคะแต่ต้องใช้คำว่าผ่านพ้นไปได้ใครที่จะตัดสินใจยื่นเรื่องนะคะกับคู่ก็ได้ค่ะยื่นเรื่องยื่นธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับเอ่อบ้านนะคะสินเชื่อต่างๆนานาอาจจะมีข่าวดีด้วยนะ นะคะอาจจะมีข่าวดีส่วน คนที่มีปัญหาความรักเนี่ย เรามองว่ากรกฎช่วงนี้นะคะก็อยากจะประคับประคองความรักนะคะเหนื่อยก็เหนื่อยแต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องคุณต้องพยายามเท่านั้นเองคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักมันไม่ดีเราจะต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นหรือเป็นช่วงของการกลับมาคิดทบทวนว่าที่เรากับเขามีปัญหากันแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะแต่เราก็ยังมองว่าที่ผ่านมาคุณก็พยายามเต็มที่ละหรือตอนนี้คุณจะพยายามให้เต็มที่ได้นะคะส่วนในบางท่านเนี่ยจะเกิดการห่างเหิน การห่างเหินตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า อารมณ์นะคะคิดมากคิดเยอะนะคะว่าเขาเนี่ยเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่ายกตัวอย่างบางท่านเป็นแค่แฟนกันอ่าไกลกันนะคะแฟนมีคนอื่นไหมแฟนพักนี้เปลี่ยนแปลงไปแฟนพักนี้คุยไม่เหมือนเดิมแฟนพักนี้ทำไมเงียบ ถามอะไรก็เงียบอ่าอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะมันก็เกิดปัญหาความคิดมากละในช่วงนี้ นะคะส่วนในบางเคสนะคะส่วนในบางเคสจะมองในมุมว่า จะมองในมุมมองว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหรือเป็นฝ่ายคุณหรือเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะที่รู้สึกว่า เออมีในเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวอาจจะต้องห่างเหินกันนะคะอาจจะต้องห่างเหินกันใครที่เป็นครอบใครที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวคู่รัก นะคะกรกฎอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะเราดูแลเอาใจใส่เขาเราพยายามทำดีที่สุดละแต่ณวันนี้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าณวันนี้เรารู้สึกเราไม่แน่ใจว่าความรักตรงนี้มันจะมีที่เราพยายามเนี้ยมันเราจะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาไหมนะคะบางท่านก็ช่วงของการทบทวนแต่การทบทวนของบางท่านเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจ ว่าถ้าความรักมันไม่ดีมันยากจะไปต่อมากๆเลยเราพยายามมามากแล้วนะคะเราปล่อยเขาไปดีกว่าไหมในเมื่อเราเป็นฝ่ายพยายามแต่เขาเป็นฝ่ายนี่เหมือนกับเราเป็นฝ่ายพยายามแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่พยายามอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ได้ว่าอืมจะต้องตัดสินใจว่า มันไม่ไหวแล้วจริงๆอารมณ์ประมาณนั้นนะ มาดูคนของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคนของกรกฎนะคะ โอ้พระเจ้า เออมีความรู้สึกว่าเขาไม่สนใจที่จะแก้ไขปัญหาอะไรเลยเนาะ มีความรู้สึกว่าพอเวลามีปัญหาเขาบ่ายเบี่ยงก็ได้นะคะหรือไม่สนใจกับปัญหา หรือบางเคสคู่ของคุณหรือแฟนของคุณตอนนี้เงียบหายไปเลยก็มี นะคะเขาอาจจะมีในเรื่องของงานได้ไหมได้เขาอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของงานนู่นนี่นั่นหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันเบื่อเบื่อหน่ายๆต่อกันก็ต่างคนต่างเงียบก่อนต่างคนต่างอยู่ก่อนนะคะไม่แสดงปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรใดๆในช่วงนี้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นส่วนในบางเคสนะคะเขามีคนอื่นที่เขาอาจจะปกปิดปิดบังกับคุณ ที่ เหมือนกับว่าอารมณ์อารมณ์ อารมณ์คุณกับอารมณ์เขาเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุข ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ที่เขาก็อยากจะไปคุยกับคนอื่นหรือการคุยกับคนอื่นที่เขาปกปิดปิดบังคุณเขารู้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยแล้วมันมันมีอะไรที่มันคลิกกันลงตัวกันทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันหยุดชะงักลงนะคะนี่คือตัวตนของเขาที่เป็นแบบนี้และบางเคสนะคะมีการเงียบหายไปจริงๆขาดการติดต่อบล็อกไม่บล็อกก็เงียบไม่ติดต่อรู้ว่าติดต่อกันรู้ว่าทักกันแต่เงียบนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะติดต่อเพื่ออะไรตัวเขาเองเขาก็เบื่อเบื่อหน่ายๆอารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะคะตรงนี้ไม่ได้มองว่าคุณเป็นฝ่ายผิดแต่อารมณ์ของเขามันรู้สึกขึ้นมาแบบนี้ว่าเขาก็ไม่ต้องการจะคุยเขาก็ไม่ต้องการจะติดต่อมีปัญหาอะไรก็หนี หายเงียบนะคะหรือต่อให้ตอนนี้ทะเลาะกันเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะเสวนาหรือปฏิเสธอะไรพลวันว่ากันไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านนะคะหลายท่านเขารู้สึกได้แหละว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ย วันข้างหน้าเหมือนคุณเลยค่ะความรู้สึกตรงกันเลยนะว่าเอ๊ะทำไมระหว่างเขากับคุณเนี่ยเขาดูมาสักพักแล้วว่า ความรักมันไม่ดีขึ้นอ่ะความสุขมันไม่ได้มีมากขึ้นนะอาจจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นปัญหาของคนรอบข้างหรืออาจจะเป็นปัญหาของครอบครัวอะไรอย่างนั้นอ่ะนะคะตรงนี้มันเหมือนกับมันเหมือนกับว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้ว เขาอาจจะ กลับไปอยู่ใน safe zone ของเขานะคะหรือสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาก็ไปคุยกับคนอื่นที่เขารู้สึกว่าคุยแล้วมันน่าจะมีอะไรดีๆหรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ว่าเขามองอนาคตแล้วว่าเอ้ยระหว่างเขากับคุณนะคะกับเขากับทางเลือกใหม่ นะคะกับคุณมันชะงักแต่ทางเลือกใหม่มันมีโอกาสอารมณ์ประมาณนั้นนี่คือตัวตนของเขาปัจจุบันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า แนวโน้มเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มนะคะกรกฎ สิบห้าวันนี้ค่ะ อย่างน้อยๆปลายปีแล้วเนี่ยช่วงตั้งแต่สามสิบแล้วเนี่ย ดาวศุกร์จะไปอยู่ร่วมเสาร์เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องควรระวังนิดนึง นะคะกับปัญหาความรักช่วงนี้ถ้ามันร้อนเราก็ต้องดับร้อนนะคะเอ่ออย่าหุนหันอย่าอะไรพันแล่นอย่าแบบว่า เขาเรียกตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะแนวโน้มค่ะอ่า กรกฎคนที่ยังมีความหวังกับความรักครั้งนี้เขาฟ้องมาว่าคุณก็ยังหวังยังคาดหวังว่าความรักเนี่ยเขาจะกลับมาง้อคุณจะกลับมาขอคืนดีกับคุณหรือจะกลับมาปรับตัวปรับแก้ไขกับคุณก็ได้นะคะหรือจะกลับมาแบบว่าพูดจาดีๆใส่คุณก็ได้นั่นคือความหวังของคุณถึงแม้ว่าในใจของคุณคุณรู้สึกได้ ว่าคุณเนี่ยมีคนอื่นเออมีศัตรูละมีคู่แข่งละนะคะหรือคุณรู้สึกได้ว่าเขามีทางเลือกแล้วนะคะแต่คุณก็ยังมีความหวังกับความรักครั้งนี้นะคะว่าอ่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งแหละเขาอาจจะมาคุยกับเราก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นหรือกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้พอคุณหวังนานๆเข้า ความหวังของคุณมันจะเปลี่ยนเป็นความ <laughs> เขาเรียกอะไรความรู้สึกของคุณนะคะจากที่เคยหวังจะเปลี่ยนเป็นความคิดว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้วมันก็แค่ความหวังสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ยิ่งหวังนานวัน เราหวังในเชิงลักษณะเราอาจจะรักเขามากเกินไปลุ่มหลงเขามากเกินไป เอ่อทำให้เราได้รู้สึกว่าเราอึดอัดขนาดนี้เราตันขนาดนี้เราไม่มีทางออกขนาดนี้หลายๆท่านเปลี่ยนจากตรงนี้แหละมันคือความคิดด้วยเหตุและผลของคุณว่า อืม จะมองในมุมว่าสักวันหนึ่ง คุณอาจจะคิดได้ นะคะคุณอาจจะคิดได้ว่าความรักแบบนี้ มันอาจจะเป็นความรักที่เหมาะไม่ได้เหมาะสมกับคุณเลยไม่ได้ไม่ได้คู่ควรกับคุณเลยก็ได้ นะคะนั่นคืออนาคตของคุณส่วนบางท่านก็แค่หวังว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเคลียร์อะไรเคลียร์ใจกับคุณเท่านั้นเองนั่นคือแค่ความหวังของคุณแต่ยิ่งหวังคุณยิ่งทุกข์มองว่าตอนนี้คุณกำลังทุกข์ทุกข์กับการกระทำหรือทุกข์กับใดๆก็ได้ที่รู้สึกได้อะว่า เอ่อระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้คบกันแค่สองคนมันไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะคะมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันด้วย มาดูนะคะ ฝั่งเขาโอ้โหตายคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้ คุณรู้ต่อให้เขาไม่เจ้าชู้แต่คุณก็รู้ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่า คนเข้าถึงง่ายหรือเสน่ห์ก็ได้นะคะตรงนี้ อ่าส่วนตัวเขาเองนะคะบทสรุปออกเออแนวโน้มของเขาเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ค่ะเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาก็เป็นเขาก็มีสิทธิ์มีทางเลือกในชีวิตของเขานะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นแค่แฟนกันเนี่ยถ้าความรักเนี่ยกดดันกันเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองค่ะเขาต้องการเขาไม่ต้องการที่แบบว่าอะไรที่กดดันอะไรที่แบบว่าจะต้องเอาคำตอบจากเขาเลยอะไรที่แบบว่าจะต้องทำให้จะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำตาม ความพึงพอใจของคุณอย่างเงี้ยเรามองว่าเขาต้องต้องการแบบนี้มากกว่า นะคะแต่ถ้า ยกตัวอย่างเปลี่ยนจาก ความกดดันเปลี่ยนจากอารมณ์มาเป็นการอ่อนหวานใส่กันและกันก็ไม่แน่นั่นคืออีกหนึ่งอีกหนึ่งทางนะอีกหนึ่งทางนะความรักก็อาจจะได้ไปต่อนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาแต่สมมุติว่า ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ ทางเลือกค่ะ เขามีทางเลือกใหม่ นะคะ อารมณ์ประมาณเพราะว่าจะมองในมุมมองว่าตอนนี้เขาเริ่มหมดใจหรือเริ่มเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะความเบื่อหน่ายตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรใดๆก็ตามแต่มันเกิดจากความเบื่อหน่ายถ้าความรักมันเป็นความกดดันหรืออะไรกันมากเกินไปหรือทิฐิกันมากเกินไปเขามีทางเลือกนะเรามองว่าเขามีทางเลือกและก็บางเคส เขาต้องการใครก็ได้อะ ที่เหมาะสม นะที่คุยกันเข้าอกเข้าใจ ที่แบบว่าคบแล้วสบายใจ นะคะไม่ต้องมามีการทะเลาะวิวาทะอารมณ์ประมาณนั้นนั่นคือบางเคส ที่เขาอาจจะตัดสินใจก็ได้ว่าเขาเลือกที่จะ move on นะคะนั่นคือบางเคส มีการ move on นะบางท่านบางท่านเนี่ย เขาต้องการความรักครั้งใหม่ ที่เหมือนกับว่าคบแล้วสบายใจคบแล้วไม่ต้องมามีเรื่องแบบน่าตื่นเต้นที่ต้องมานั่งคอยทะเลาะกันหรือแบบว่า ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะอาจจะเป็นเพราะนิสัยใจคอของเขาด้วยแหละที่เขาต้องการเป็นตัวของตัวเองส่วนคนที่เป็นแค่แฟนกันต้องบอกก่อนนะคะว่าเขายังไม่ได้พร้อมหรอกนะคะเขาอย่างคนคนนี้ยังไม่ได้พร้อมหรอกที่จะชัดเจนนะเขายังเรื่อยๆอยู่เลยนะเขายังไม่ได้บอกว่าต้องมาข้างคาดหวังเขารู้สึกว่า ความรักอ่ะเขาถ้าจะลงตัวเขารอจังหวะได้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะคนที่เป็นแฟนกัน ไพ่ใบเดิมๆเลยค่ะ คุณหวังกับคนคนนี้นะคะเรามองว่าคุณหวังกับคนคนนี้มากเลยหวังเขาจะชัดเจนกับคุณหวังว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จนะคะแต่คุณหวังกับคนเจ้าชู้หรือคุณดันไปหวังกับคนที่เขามีเสน่ห์กับคนอื่นมากมายนั่นแหละค่ะมันคือประเด็นมันคือปัญหานะคะอ่าไพ่สรุปก็ฟ้องมาว่าคุณก็ยังคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะติดต่อกลับมาถ้าคุณตอนนี้ห่างกับเขาอยู่ นะคะหรือตอนนี้นะคะคุณทะเลาะกับเขาอยู่คุณก็คาดหวังว่าอ่ะเขาจะกลับมาคุยกับคุณดีๆนะเกิดขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดจะมองว่า บทสรุปความรักครั้งนี้ ต่อให้คุณใช้ความพยายามหรือต่อให้คุณมีความหวังขนาดไหน นะคะจะมองว่าปัญหาตรงนี้ มันมันอาจจะไม่ได้คลี่คลายไปไหนนะก็หมายถึงอะไร ความหวังมันมันเหนื่อยล้าน่ะนะคะมันเหนื่อยล้าหรือหมายถึงง่ายๆการห่างเหินค่ะ ง่ายๆคือการห่างเหินนะคะแต่ถ้าคู่ใดล่ะ คู่ใดยังมีความพยายามต่อกันอยู่อ่ะ อ่า ก็อยากจะให้พยายามค่ะนะคะยังอยากจะให้พยายามแต่ความพยายามของคุณอ่ะมันทุกข์อยู่แล้วมันหวานอมขมกลืนอยู่แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรล่ะที่คุณจะเอาเขาอยู่เพราะตอนเนี้ย เขาพร้อมที่จะไปเสมอถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคุณมีใจรักกับเขาก็ตามนะคะถึงแม้ว่าแบบนี้เรามองว่าเขาพร้อมที่จะไปเสมอส่วนบางท่านจบแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเรากับเขามันคงไม่เหมาะสมต่อกันในเมื่อสิ่งที่ดีๆเรามอบให้กับเขานะคะความรักดีๆเรามอบให้กับเขาแต่เราเขา สิ่งที่เขาให้กลับคืนมามันไม่ใช่สิ่งดีๆเลยนะคะมันคือความเจ็บช้ำน้ำใจนั่นแหละค่ะคือการห่างเหินนะคะ คนโสด กรกฎ อืมใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย หรือต่อให้คุณอยู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ที่ชัดเจนก็เถอะ ไม่ชัดเจนเดี๋ยวเหมือนกับว่าเขามีคนอื่นเลยนะ นะคะ หรือเหมือนกับว่าเขาจะไปชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งแล้วอะ ชาวโสดค่ะมีคนมาขายขนมจีบนะคะเนี่ย โอ้ มีคนมาขายขนมจีบค่ะบางท่านได้ของถูกใจด้วยนะเท่าที่เห็นนะคะ ของถูกใจหรือว่าอาจอาจจะเขาอาจจะให้อะไรคุณก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นของแทนคำพูดนะคะหรือสื่ออะไรกับคุณก็ได้ที่เป็น เป็นแทนคำพูดอารมณ์ประมาณนั้นนะใครที่เข้ามาจีบแล้วเราก็กลับมองว่าชาวกรกฎ คุณก็มีความหวังกับความรักครั้งนี้คุณก็อยากจะประคับประคองความรักครั้งนี้ นะคะให้มันสมหวังนะคะตรงนี้นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องส่วนบางท่านคุณ ไม่ได้มีคนเข้ามาคนเดียวเรามองว่าคุณกำลังจะมีตัวเลือก แต่ทั้งนี้การมีตัวเลือกคุณก็ยังไม่พร้อมชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะคุณก็ยังไม่พร้อมชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งจนกว่าคุณจะรู้สึกว่า คนไหนนะคะที่สามารถดูแลดูแลคุณได้คนไหนที่คบแล้วรู้สึกในใจมีความสุขคนไหนคบแล้วแล้วรู้สึกว่าไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยคุณค่อยชัดเจนเรามองว่าคุณก็ยังไม่น่าจะพร้อมชัดเจนหรืออารมณ์ประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่คุณก็คือคนที่เข้าหาคุณคนที่เข้าหาคุณคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาก็คงไม่น่าจะคุยกับคุณคนเดียว นะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะตรงนี้แต่ถ้าณปัจจุบันสมมุติคุณไม่ได้คิดอะไรเลยล่ะ การคบค้าสมาคมตรงนี้มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบว่ายังไม่มีอะไรที่มันเป็นเงื่อนไข นะคะยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความชัดเจนอาจจะเป็นมิตรภาพกันหรืออาจจะได้เข้ามาแบบส่งเสริมอุปถัมภ์กันได้ทั้งนั้นหรือตรงนี้ไม่ได้มองเป็นเรื่องของความรักเลยมองเป็นว่าเอ๊ะคุณจะได้ใครเข้ามาสักคนหนึ่งส่งเสริมคุณ นะคะส่งเสริมคุณนำพาโอกาสมาให้กับคุณในเรื่องของช่องทางรายได้ในเรื่องของการงานการเงินได้ทั้งนั้น และก็บางท่านค่ะ ไม่คุณก็เขาแหละมีตัวเลือก นะคะ อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่มีตัวเลือก เขาก็เลยยังไม่พร้อมชัดเจนให้กับคุณ ได้หมดหรือถ้าเป็นคุณมีตัวเลือกก็หมายถึงคุณมีสองตัวเลือกที่คุณยังรู้สึกว่าคุณก็ยังสับสนกับตัวเองว่าหรือคุณยังเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้หรือคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครดี นะคะอารมณ์ประมาณนั้นคือเราก็มองว่าน่าจะถ้าเป็นแบบนี้ รักพี่เสียดายน้องไหมนะคะ หรือหมายถึง กว่าจะตัดสินใจสักครั้งหนึ่งกว่าจะตัดสินใจสักทีหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนั้นต้องเหมาะสมกับคุณอะนะคะตรงนี้ด้วยบางท่านได้พบรักคนไกลนะหรือการกำลังจะมีเกณฑ์การเดินทางแล้วได้พบปะพบรัก นะคะพบคนถูกใจได้หรือพบมิตรภาพที่ดีๆก็ได้นะคะส่วนบางเคส ไม่อยากจะเปิดใจเลยอะนะคะไม่อยากจะเปิดใจกับรักใหม่เลยเพราะว่าเรามองว่าคุณยังนึกถึงคิดถึงนะคะนึกถึงคิดถึง อดีตคู่รักอยู่ นะคะอดีตคู่รักอยู่ทั้งทั้งที่ว่าเขาอาจจะไปได้ดีของเขาหรือเขากำลังจะไปเริ่มต้นสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเขาแล้วก็ได้นะคะมันเป็นในเรื่องของความคิดถึงเฉยๆนะคะนี่ก็คือคนโสดกรกฎแต่ถ้าใครเปิดใจกรกฎเปิดใจได้ค่ะนะคะ เอ่อดาวศุกร์เล็งรักอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพินทุบาทอย่างเงี้ยก็อยากจะมองในอีกมุมมองว่าคนคนนี้อาจจะผ่านการเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะตรงนั้นก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายถ้าเขามาแบบโสดนะคะแต่ถ้าเขามาแบบกักกักกักคุณและกักมีกักอีกหนึ่งคน อันนี้เราก็มองว่าคุณก็น่าจะคุยกับเขาโดยที่ลักษณะ ก็ยังไม่ต้องมาชัดเจนคุยไปก่อนดูไปก่อนว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณได้มากขนาดไหนนะคะ ความรักเนี่ย เสน่ห์เสน่ห์ ช่วงนี้เสน่ห์มาเนื้อหอมมามีคนเข้ามาแต่คนเข้ามาเนี่ยให้ดูไว้ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าเขาชัวร์แล้วไม่มีใครแล้วความรักตรงนี้แหละมันจะค่อยๆค่อยๆมองเห็นความชัดเจนต่อกันบางท่านนะคะมีคุยกับคนไกลมีคนไกลเข้ามาจีบก็อาจจะหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงว่าเขากับคุณอาจจะได้เจอเจอกันได้นะคะอาจจะได้เจอกันได้ตรงนี้ คนที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังนะคะใครที่มีปัญหาความรักเนี่ย ระวังเรื่องมันจะเกิดนะ มันเกิดจากการเฉยชามันเกิดจากการเย็นชามันเกิดจากการที่แบบว่าพอมีปัญหาต่างคนต่างหันหลังใส่กันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะถ้าเวลามีปัญหาแล้วว่าคนที่มีปัญหาความรัก ส่วนคนโสดค่ะชาวโสดอาจจะได้คนมีตำหนิได้ อาจจะได้คนไกลได้นะคะชาวโสดหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเปิดใจในเรื่องความรักหรือเปล่า นะคะมีคนเข้ามาค่ะเสน่ห์มานะคะแต่อารมณ์ตัวตนของคุณก็ไม่อยากจะสนใจเรื่องของความรักหรือบางท่านยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่นะคะความรักในอดีตมันยังเป็นพิษอยู่อารมณ์ประมาณนั้นคุณก็ยังคาดหวังว่าคนในอดีตจะติดต่อกลับมาอะไรอย่างนั้นส่วนบางท่าน ก็มีโอกาสมากเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะบางท่านก็มีได้ทั้งใหม่และเก่ามีทางเลือกเข้ามาเลยค่ะนะทางเลือกให้คุณได้ตัดสินใจแต่เราก็มองว่าใครที่มีทางเลือกตอนนี้นะคะความรู้สึกนึกคิดของคุณก็เหมือนกับคนที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อะนะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะของกรกฎนะ ก็ อีกอย่างหนึ่งค่ะ กรกฎใครที่เข้ามาเนี่ย จะมองว่ากรกฎเนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวด้วย จะมองว่าเป็นคนกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกด้วย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถูกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่ถูกสเปคอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะแบบว่าแค่คุยนะคะ แค่คุย แต่ช่วงนี้เนื้อหอมนะคะ ช่วงนี้เนื้อหอมคุณอาจจะได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมคุณบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณอาจจะได้แค่คุยเป็นมิตรภาพไปก่อนนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ในคลิปความรัก นะคะ ก็ขอให้กรกฎนะคะอ่าขอให้กรกฎคนที่มีปัญหา ประคับประคองกันไปให้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลายปลายเดือนนี้ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมเสาร์นะ มันเป็นคู่เส้นศัตรูนะคะ อยากจะให้ประคับประคองกันไป อะไรหนักนิดเบาหน่อย เราอดทน เราคุยกันดีๆนะคะ เราอดทนเราคุยกันดีๆค่ะ ให้ผ่านไปให้ได้ ถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ย ปีหน้ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ จะเป็นจุดเปลี่ยนค่ะนะคะ อ่าส่วนคนโสดขอให้พบรักที่ดีงามนะคะ ขอให้พบรักที่ดีงาม ขอให้คุณมีความสุข สมหวังกับใครบางคนที่เข้ามาเป็นคู่ของคุณจริงๆ เป็นคนของคุณจริงๆนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในคืนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ